Effect Skill Model เวลามันอยู่ใน รูปแบบของเกม Wild Rift แล้วเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างเนาะ นี่นะโดนไปก่อนดอกแรก ตอนนี้นะคะเราได้มาคู่กับจีนเนาะ ฝั่งนั้นก็เป็นเซริกับไพเนาะ นี่ไง เอาเกาะนะคะ เกาะมันก็แบวอะ ก็แบบเป็นทรงเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้เนาะ ดูนะคะ เอ๋ ไม่โดนค่ะ ออกมาตีป้อมหน่อยดีกว่า ไพ่นางหลุดเหรอ หรือยังไง ทำไมยืนนิ่ง เอ๋ บุ้ง นางเอาบนเพจติ้งมานะคะเซริ เอ๋ เฮ้ย อัพ skill ผิด จริงๆฉันควรอัพหนึ่งอะ เอ๋ นี่นะ โอ้ย ไปตีไอ้เกาะแล้วแบบ ได้ใช้เกาะเองนะคะ AD ไม่ได้ทันใช้ ตอนนี้นะคะ ไอเทมฉันก็คงจะขึ้นเป็น ลูเดนเนาะชิ้นแรก แล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปเป็น Imperial ชิ้นที่2นะคะ เพราะว่าตอนนี้ AD เราเป็นจินเนาะ มันปกติฉันจะชอบออกกันในเซนเซอร์นะ แต่ว่าจินมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตีเร็วอะเนาะ มาแล้วค่ะ เอ๋ ต้องหลบอยู่ในนี้แหละ อ้อย ไม่โดนอะคิดว่ามันจะแอบอยู่ในพุ่ม อุ้ย พี่เซริมันแรงจังอะ นี่นะ นี่เอาเกาะให้เพื่อน โอเค อีกไนท์มาละ น่าจะได้แหละ เอ๋ เอ๋ โอ้ย มันแฟด โอเค จบละ ถ้าฉันมีแฟดฉันก็จะแบบแฟดตามมันอยู่นะ เอาดีๆ อ่ะ ฉันเทรดให้ได้อยู่ อุ้ย ไม่ตายเหรอ โอเค จบ อย่ามาตี AD กูนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขึ้นเป็นลูเดนก่อนเนาะ ชิ้นแรก เดี๋ยวชิ้นที่2ค่อย ออกเป็น อะไรวะ <laughs> Imperial โอ้ย เป็นอองอองอ่ะวันเนี้ย <laughs> จำชื่อไอเทมไม่ได้ เอา Imperial นะคะ โอ้ย ฉันกดฮิวให้เพื่อนช้าไป เลยเดินช้าหนีไม่ทัน ไพ่หายนะคะเนี่ย อาจจะต้อง รอดูเนาะ ไม่รู้ว่ามันซุ่มอยู่ตรงไหนหรือเปล่า เมื่อกี้ฉันมือลั่นน่ะคือแบบ ไปกดอันนั้นไม่ทันโอ้แต่มันมาละ เซรีน่าจะตายนะ เออ เออชิบหายชิบหายชิบหาย ตกตายโอ้ยจีนฉันขอโทษฉันคงไปสิงเธอไม่ได้นะตอนเนี้ย เพราะว่าแบบถ้าฉันสิงฉันตายแน่เลยอะ โอ้ยทำไมถึงแบบ เกาะอยู่นี้ก่อนแล้ว โอเคได้ปะฉันไม่กล้าออกมาเกาะเอาเกาะเลยอะเอออีดอกนี่แน่ คือแบบกลัวตายคือเลือดฉันน้อยมากกลับและบาย จริงๆอะคือเราไม่น่าแบบ ไปต่อนะป่าเราอะเอาดีๆ เอาไงต่อไปเอาฮันนี่ฟุตป่ะ ไม่เอาฮันนี่ฟุตหรอ
Ally slain. Top turret is under attack. Bottom turret is under attack.
โอ้ยไปโดนไอตัวนั้นแทนเนาะ
Slain the dragon.
โอเคน่าจะได้อยู่แหละ ได้ปะ เออหลบก็ตายแทนไปโอเค ชิบหายละชิบหายละโอ้ย ตายไหมอ่ะโอ้ยตาย ฉันว่าเราไม่ควรไปล่าถึงขนาดนั้นเลยวะเอาดีๆ โอ้ยมันหนีได้อ่ะ อ่าโอเค
Enemy is dominating.
โอ้ยแมวอย่างฉันก็ต้องเอาชีวิตรอดด้วยตนเองอะเนาะโอเค มาชิ้นต่อไปฉันขึ้นเป็น Imperial เลยเนาะโอเคเฮ้ย ลิเลียมันมาโอ้ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว นี่นะนี่นะโอ้ย เออไม่มีใครมารับมารับฉันหน่อยมารับฉันหน่อย พี่น้องเกือบตาย โอ้ยแล้ว skill หนึ่งไปโดนนั้นอีก ถอยถอยถอยมันสามตัว โอ้ยไม่โดนโดนอยู่นะฮะ
Your team has slain the Rift Herald.
โอเคแบบตอนนี้ป่าเราได้ object อยู่นะคะเอา object อยู่เนาะไม่ได้ทิ้งเนาะ เออเซตมา โอ้ย เออชิบหาย เคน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  นี่นะมีฮิวค่ะ โอ้ย โอเค ได้อยู่อ่ะเรามีดูดเลือดเพื่อนก็มาช่วยแล้วเนาะ นี่ค่ะอ่ะ นี่นะอ่ะฉันมีอีกไหนอ่ะฉันมีอีกไหนอ่ะเอออุ๊ยชิบหายอ้าวโอเค เกือบขีดนะคะ <gasps> โอ้ย เกือบตายคิดว่าจะตายละโอเค เดี๋ยวชิ้นต่อมาฉันเริ่มออกรองเท้าแล้วเนาะ เพราะว่าแบบเราได้ของใหญ่2ชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็ ไอ ของไอเทมซับแล้วเนี่ย มันก็จะครบแล้วด้วย เดี๋ยวเวลาที่เซตมัน มาบึ้มหรือ ulti ใส่ใครน่ะ เดี๋ยวฉันต้องลงมาเอาเกาะก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นค่อยเข้าไปสิง ulti เซตก็น่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ นี่นะ four โอเค
Turret destroyed. Ally slain.
คือเอาตรงๆ ตอนนี้เราต้องแบบ เล่นใจเย็นกว่านี้ปะ เพราะว่าแบบ ทีมเราตอนนี้ยังไม่ได้ดูทรงที่มั่นใจว่าจะชนะขนาดนั้นนะคะ เมื่อกี้ก็เหมือนไปตายแล้วอะทีนึง โอเค ออกอันนี้เลยละกัน ไป เดี๋ยวตอนนี้อาจจะขึ้นตัดฮิวเล็กไว้สักชิ้นหนึ่งเนาะ เพราะว่าแบบ พวกไอริเลีย เซริอะไรอย่างเงี้ย นางก็มีดูดเลือดมาอยู่นะคะ ฉันว่าจะได้เหรอวะ นี่นะ ไปก่อนดอกแรก ก็ได้ปะโอ๊ยโอ๊ย อุ๊ยตายละ โอเค ฉัน โอ๊ย ไม่โดนอ่ะ มาสิงหน่อย สิงหน่อย โอ๊ย ตายแทน โอ้โอ้ นาซัด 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 ได้อยู่มั้งเซตอะ โอเค จบจบเนาะ ความ sniper อะเนาะ ตามันค่ะ แอน โอ๊ย ไม่ถึง มังกรเลยก็ได้ไป โอเค ได้มังกรละ เอ็น โอ้ย ไม่ถึงอ่ะแก เอ็น โดน หมายถึง AD เราเนี่ยแหละค่ะโดน
Turret is under attack. Ally slain.
ขึ้นตัดฮิวเล็กแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายที่ฉันจะออกเนี่ยคือเลไลนะ เพราะว่าแบบถ้า ฉันชอบออกเลไลนะ แบบชิ้นสุดท้ายอ่ะ เพราะว่าเวลาเราอันติเงี้ยมันก็สโลว์เนาะ น่าจะได้หรือเปล่า โอเค โอเค
Double kill. Enemy
อ๋อ ซิ่ง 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 โอเค แล้วคือฉันได้ด้วยนะประเด็น อ๋อเชียโอ้โอ เอาให้กันให้ได้นะ อ่ะ go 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 จ้า
Slain.
เออ
Slain.
นี่นะก็ แอนโอเค ได้ปะอีกทีนึงโอ้โอ้อย่าหิวนะ ระวังตายนะ หิวไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้แบบ yuumi KDA ฉ่ำมาก คือเราจะเกมนี้เราจะสร้าง challenge ดีกว่า คือเราจะไม่ตายเนาะจะพยายามไม่ตาย ได้เรไลแล้ว เดี๋ยวต่อไปไปออกเป็น โมเรโลเลยชิ้นสุดท้ายนะ ไปฉันจะรักษาชีวิตตัวเองให้ไม่ตาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ฉันเห็นอยู่ map บนๆอยู่4ตัวเนาะ น่าไงโยนิตายไปหนึ่ง ถ้าป่าเราตายฉันว่ามีสิทธิ์ที่ มันจะมาเอาลิฟต์เนาะหรือเอา object เนาะ เออ เออ ได้ไหมเอ้ย ได้ปะ นี่ นี่นะ ได้ปะโอเค ได้ ได้ละ โอเค โอ้โห อย่างนี้ <laughs> challenge ฉันระเบิดแล้วว่ะ สุดท้ายทำ challenge ไม่สำเร็จนะคะ ตอนนี้เราต้องระวังเรื่องของ object เนาะ object ใหญ่ มันจะไปเอามังกรแล้วหรือเปล่า ถ้าเราได้เนี่ยเราได้มังกร3ตัวก็คือเลิศเลยนะ ไปค่ะ ไปค่ะ อุ๊ย นั่นไง มันจะมาละ แอน แอน โอเค โอเค เราได้มังกร3ตัวนะคะ ดีที่ป่าเราไม่สมัยพลาดเนาะ คือแบบทำไม เพื่อนชอบไปบวกกันจังเลยอ่ะ นั่นคือ 3-5 เลยนะ เอาดีๆ ไปค่ะ เอาเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วให้เพื่อนขั้นสุด เพิ่มความเร็วให้เพื่อนขั้นสุด ไล่มัน ไล่มัน โอ้ไม่น่าอีกไหนหรอก โอเค น่าจะตายอยู่ คือแบบ จินแอบวิ่งสนุกอยู่นะตาเนี้ยถ้าฉันได้บูอ่ะ อ๋ออีดอก อีดอก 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 ให้มุดหัวหน่อย อ๋อ เกือบตาย เกือบขิด ดีอย่างหนึ่งที่เซตมันไม่มี อันนั้นเนาะ อ๋อฉันว่าชิบหายละ ถอยก่อนก็ได้นะ โอเค นี่นะ เออ ลาดแม่ <laughs> ลาดลอย อ๋อชิบหายละ ฉันไปลงผิดทีนะ โอ้ย ไม่ อีเซตมันเหี่ยวช้าจะฆ่าฉัน โอเค ได้อยู่ ฉันจะไม่ยอมลง ฉันจะไม่ยอมลง แอนเรียบร้อย โอเค โอ้ย เกือบขีด เป็นการเล่น yuumi ที่แบบ <laughs> เกือบถอดสมองมาก อ่ะ ได้เกาะมาละหนึ่ง โอ้ย ฉันว่าหล่อนกลับไหม เออ เดี๋ยวจะแบบ โอ้โห เออ กลับไหม object นะ มีตั้ง2 object เลยนะ เลือกเอานะ น่าจะทันเนาะ เพราะว่าแบบ มันมาแล้ว มันมาแล้ว อ่ะ นี่แน่ อ้าฮ่า อ้าฮ่า ฉัน 91 แล้วนะ อ้าย ไม่โดนสักที นี่ใส่เกาะให้เพื่อน โอ้ย ฉันว่า มันจะขีดไหมเนี่ย โอเค เรามี Elder เนาะ ฉันก็ลืม จบ จบเนาะ เออ โอ้ย ถอยดีกว่า โอเค น่าจะจบได้แล้วเนาะตาเนี้ย โอเค ศัตรูยอมแพ้แล้วนะคะ ฉ่ำเวอร์ 91 นะคะ แต่ไม่รู้ว่าซับฉ่ำหรือลาดฉ่ำนะ ฉันงงมาก ก็เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย